สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆก็แล้วกันแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนะอีกตลอดทุกคนนะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกของอีฉวยเฮ้อียิปต์นะเมื่อคืนนี้สมูฮาก็แพ้กับเอลกูน่าไป 0-1 ต่อกันที่ลีกของบูกินาฟาโซนะจ๊ะเมื่อวานนี้นะคาดิโอโก้ก็แพ้โซนาเบลไป 1-2 ไปดูกันที่อุซเบกิสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่โอ้ทำไมเสียงต่ำขนาดนี้วะโปรลีกของอุซเบกิสถานนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะเจซุนนะจ๊ะก็แพ้ให้กับโลโคโมทีฟทัชเคนไป 2-5 เนชั่นแนลลีกของภูฏานนะเมื่อคืนนี้เซาเทิร์นซิตี้ก็แพ้ทรานสปอร์ตยูไนเต็ดไป 1-2 ปิดท้ายกันที่อินเดียซูเปอร์คัพนายจ๋ายักหน้าแล้วก็ยักเอวนายจ๋าเมื่อคืนนะทางด้านของมิเนวาปัญจาบนะจ๊ะเปิดบ้านถล่มโกคูลามไป3-0นายจ๋ายักหน้าแล้วก็ยักเอวนั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาต่อกันที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่พวกพี่พรีก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะพี่หมูมาหามหน่อยจะไปพูดนี่จะพูดกันลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดจมครกตำนานกองหลังระดับโลกของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาฟาดใส่ทีมตัวเองเลยบอกมั่นใจเลยตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงกิวิตเฮ้วิกฤตเรียบร้อยหลังจากแพ้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้4 นัดติดต่อกันภายใต้การทำงานของโค้ชทีมแชมป์ฤดูกาลก่อนอย่างอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้นะลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ให้กับเชลซีนะแมนยูไนเต็ดคริสตัลพาเลสแล้วก็ล่าสุดแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะ4 นัดติดในพรีเมียร์ลีกมันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแล้วเสียไปทั้งหมด9 ประตูจาก4 นัดซึ่งเกมรับเนี่ยนะเสียประตูเกือบทุกนัดเรียกว่าโดนโยนมาเป็นโดนทุ่มไกลมาเป็นโดนเตะเปิดมาเป็นโดนอะไรแบบนี้เนี่ยนะใช้เงินไปทั้งสิ้นเนี่ย400 กว่าล้านปอนด์เป็นเงินไทยหมื่นกว่าล้านบาทแต่ผลลัพธ์ความเข้าขาความรู้อกรู้ใจมันยังไม่เป็นเหมือนซีซั่นที่แล้วทำให้จมครกเนี่ยนะก็พูดเตือนไปยังสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตในซีซั่นนี้ไว้แบบนี้เขาบอกว่า ก็ว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งทางร่างกายหรือความฟิตความกระแทกกระทั้นความเสียดทานเนี่ยไม่มากพอนะและการแพ้4 นัดติดต่อกันเนี่ยนะให้กับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยหรือทีมที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นเนี่ยมันคือวิกฤตมันคือหายนะแล้วคุณเป็นทีมแชมป์นะแล้วคุณแพ้4 นัดรวดเนี่ยเงินที่คุณใช้ไปในช่วงซัมเมอร์เนี่ย400เกือบ500 ล้านเนี่ยเพราะนั้นถ้าให้เกอร์พูดตรงๆเนี่ยนะลิเวอร์พูลตอนนี้คืออยู่ในช่วงวิกฤตเรียบร้อยแล้วคำถามมันจะมามากมายเลยจากทั่วสารทิศเลยจากสื่อจากอดีตนักฟุตบอลจากแฟนฟุตบอลเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในตัวของนักเตะหรือในตัวของผู้จัดการทีมอย่างอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตก็จะโดนตั้งคำถามมากมายเลยเพราะตอนนี้หนักจริงๆนั่นคือจอมครกนะจ๊ะก็ ออกมาบอกแบบนี้นะซึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตและทีมงานรวมไปถึงลูกทีมจะปรับจูนแก้ไขทุกสิ่งอย่างให้ลงตัวได้เอาง่ายๆว่าจูนติดเมื่อไหร่ แฟนลิเวอร์พูลว่าไงคิดว่ากี่นัดลิเวอร์พูลถึงจะจูนติดลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะเพราะตอนนี้ดูแล้วเนี่ยสเปซสปาตุปาตุเปเหลือเกินนะไปต่อที่ตำนานสุกรโลกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะอย่างเวนวาซ่ารูนี่เนี่ยนะก็ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ยากลำบากตกในช่วงเวลาที่ไม่ดีเพราะอะไรขาดผู้นำทีมอย่างแท้จริงแหมถ้ามีท่านอนุทินไปนะป่านนี้เนี่ยลิเวอร์พูลไม่เป็นงี้หรอกนั่นผู้นำที่แท้จริงเอาเรื่องบอลดีกว่าเนาะ <laughs> ล่าสุดลิเวอร์พูลแพ้ไป4เกมอย่างที่ดำพูดไปข่าวที่แล้วเนี่ยเนาะเสี่ยหมูนะจ๊ะเวนวาซ่ารูนี่เนี่ยออกมาบอกเลยว่าภาษากายของผู้นำทีมตัวเก่าอย่างเวอร์จิลเดอะมองฟานไดแล้วก็โมซาร่ายักหน้ายักเอวเนี่ยใช้ไม่ได้และดูน่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวลมากๆนะจ๊ะวาซ่าบอกแบบนี้ว่าอ๋อเวนบอกเลยนะว่าไม่มีใครคิดเรื่องนี้หรอกแต่ว่ามันกระทบมากๆเลยมันสั่นสะเทือนลิเวอร์พูลอย่างหนักเลยตอนนี้พวกเขากำลังหาทางออกและเหมือนจะยังไม่เจอด้วยนะผู้จัดการทีมผู้นำของทีมจำเป็นต้องช่วยเหลือทีมในช่วงเวลานี้อย่างหนักเลยแต่เท่าที่เวนมองเนี่ยนะน้องไดเอ่ยบังโมเอ่ยเนี่ยนะเซ็นสัญญาใหม่ไปแล้วแต่ฤดูกาลนี้ดูเหมือนพวกเขาไม่ได้เป็นผู้นำทีมอย่างจริงจังซะแล้วนะภาษากายพวกเขาได้บ่งบอกชัดเลยนะมันแตกต่างออกไปจากเมื่อฤดูกาลก่อนๆจากทั้งบังโมแล้วก็น้องไดนะนี่คือนักเตะระดับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตของทีมแต่ภาษากายไม่ดีซะเลยเนี่ยนะมันจะส่งผลกระทบต่อน้องๆในทีมด้วยเอาล่ะเวนบอกแบบนี้อาจจะผิดก็ได้นะแต่ถ้าเวนเป็นแฟนลิเวอร์พูลเป็นเดอะคอปหรือเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าห่วงเหมือนกันนะกับการไม่มีผู้นำทีมหรือมีผู้นำทีมแล้วแสดงออกไม่เหมาะสมนั่นคือรูนี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้ซึ่งเรื่องนี้เจ๊ดำก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะคือดูเกมดูอะไรเนี่ยเห็นอยู่แต่ว่าพอมองลึกลงไปตามที่รูนี่พูดเนี่ยไปนั่งดูไฮไลท์เจาะๆมันก็มีหลายช่วงหลายตอนที่ฟานไดเนี่ยทำหน้าเอือมละอาใส่เพื่อนร่วมทีมอย่างมิลอสเคอร์เคสหรือคอนเนอร์แบรดลีย์ก็มีหลายช่วงเวลาที่โมซาร่าก้มหน้าก้มตาทำหน้าตาบูดบึ้งหรือแม้แต่ยิงประตูได้ก็ไม่มีรอยยิ้มจ่ายบอลพลาดเองเสียเองแล้วก็ยั่วคนนั้นคนนี้หรือแม้แต่ไม่พอใจตัวเองมันก็จะส่งผลต่อกำลังใจหรือสปิริตของทีมด้วยเหมือนที่ยูไนเต็ดเคยบ่นเคยด่าบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงว่ามึงจะยั่วไปถึงไหนอาจจะเป็นกรณีเดียวกันแบบนี้หรือเปล่าเด็กหงว่าไงลองบอกหน่อยสิทีนี้ไปดูคนที่โดนพาดพิงอย่างเวอร์จิลเดอะมองฟานไดกันบ้างนะจะกัปตันทีมจอมแกร่งของพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเนี่ยนะก็บอกว่ากรรมการเนี่ยนะไม่สมควรให้ลูกจุดโทษเลยจังหวะที่เขาไปเตะใส่ดังโก้วัตตาร่าปลีกคนดังของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะก่อนจะเป็นจุดโทษเนี่ยแล้วก็เป็นอีกอร์เตียโก้ยิงเข้าไปเนี่ยนะฟานไดสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า ทุกคนบอกเลยว่ามันชัดเจนและเป็นจุดโทษแต่แหนเชื่อได้สิได้ว่าไม่ชัดขนาดนั้นฟังเลยคำจริงคืออะไรค่ายจุดโทษเราก็ต้องรับมันให้ได้แต่ความเห็นของไดเนี่ยนะแม่จุดโทษแบบนี้ลูกของโคดี้กักโปที่โดนกูจะต้องได้ด้วยเหมือนกันแต่เมื่อมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สถานการณ์แบบนี้มันควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเราต้องปรับปรุงทุกๆคนเลยอีกครั้งแหละบางครั้งเนี่ยมันเกินมือเราก็จริงแต่ฟอร์มการเล่นแบบนี้เรา control ได้เพียงแต่ว่าเราทำได้ไม่ดีพอ จุดโทษของเบรนท์ฟอร์ดได้แต่เราไม่ได้เราต้องรับมือกับเรื่องนี้ในการตัดสินแต่นั่นแหละโชคไม่ดีมันเป็นจุดโทษและทำให้สถานการณ์ของเราแย่ลงไป นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟันไดเขาบอกแบบนี้อ่ะแต่ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าเตะในกรอบเขตโทษมันก็ต้องฟาวแหละแต่กรรมการจะให้หรือไม่ให้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไงเนาะตอนนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันว่ามาตรฐานผู้ตัดสินอยู่ตรงไหนวันก่อนมอร์แกนโรเจอร์สนี่มือนี่ผลักยอสโกกวาดิโอ2มือเลยผู้ตัดสินในเกมอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ในเกมที่วิลล่าชนะซิตี้ 1-0 ก็ไม่ให้จุดโทษหรือจังหวะที่ผู้เล่นของไบรตันเนี่ยนะสกัดใส่อามัดล้มลงไปในกรอบเขตโทษนะผู้ตัดสินอย่างแอนโทนีเทเลอร์ก็ไม่ให้จุดโทษในเกมที่ยูไนเต็ดชนะไบรตัน เพราะนั้นเนี่ยมาตรฐานผู้ตัดสินอังกฤษมันก็จะนะรู้ๆกันเนาะอ่ะหนึ่งคนที่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนั่นคือมิลอสเคอร์เคสนั่นเองนะจ๊ะหรือว่าโรเบโตคาร์ลอสเคอร์เคสของแฟนๆลิเวอร์พูลเขาเนี่ยนะแกรี่เนวิลหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินนะจ๊ะตำนานกองหลังทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดออกมาบอกเลยว่าเคอร์เคสเนี่ยนะเป็นรูรั่วเลยเป็นบ่อเลยให้กับเกมรับของลิเวอร์พูลและควรจะนั่งสำรองได้แล้วนะในเกมถัดๆไปนั่นเองนะจ๊ะเคอร์เคสเนี่ยมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากย้ายมาจากบอร์นมัธด้วยค่าตัว40ล้านปอนด์แล้วตอนอยู่บอร์นมัธมันเล่นดีจริงๆเจ๊ดำยังชอบเลยนะแต่พอมาอยู่ลิเวอร์พูลปั๊บอาจจะด้วยความกดดันความคาดหวังการเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงระบบการเล่นแท็กติกที่มาจะยังไม่ลงล็อกกันเนี่ยนะทำให้มิลอสเคอร์เคสในวัย 21 ปีเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจแกรี่เนวิลนักนะจ๊ะโดยแกรี่บอกไปด้วยว่า เนว่าหลายๆเกมที่พวกเขาแพ้เนี่ยนะพวกเขาน่าจะชนะถ้าพวกเขาคว้าโอกาสไว้ได้ฟูลแบ็กของพวกเขานั่นแหละยังไม่ค่อยลงตัวนะถ้ามองแล้วเนี่ยนะหลายต่อหลายคนทั้งอีบูโกนาเต้ทั้งน้องไดเนี่ยนะก็ประคองไว้เพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่แบ็กซ้ายแล้วเชื้อรั่วเชื้อร้ายเนี่ยมันแพร่กระจายไปทั่วแล้วโอเคละแบ็กซ้ายมันเป็นเรื่องน่ากังวลจริงเพราะอะไรเคอร์เคสยิงประตูได้แต่ถ้าดูภาพรวมที่เขาเล่นเนี่ยนะยังไงก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกแบ็กขวาก็น่ากังวลนะฟริมปงก็ไม่ใช่แบ็กขวาก็เป็นวิงแบ็กคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยนะโดนเปลี่ยนตัวลงมาก็จริงแต่กลายเป็นว่าความกดดันสำหรับตำแหน่งนี้ของพวกเขามันมากเกินไปนะถ้าจะให้ดีเนี่ยนะควรจะต้อง drop ได้แล้วล่ะแบ็กซ้ายคนนี้โอ้โหก่อนหน้านี้เคยวิพากษ์วิจารณ์มิลอสเคอร์เคสว่าเล่นบอลเหมือนบอลเยาวชนมาทีนึงแล้วตอนนี้บอกเลยว่าต้อง drop นะจ๊ะอ่ะรอดูเด็กหงว่าไงเห็นด้วยแกรี่ไหมหรือจะแก้ต่างแทนเคอร์เคสยังไงลองบอกกันนะไปดูกันที่กุนซือมาดเข้มสุดหล่อตอนนี้ยิ่งหล่อเข้าไปใหญ่หลังพาไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นยังอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ตอนนี้อย่างมิเกล อาร์เตต้านะจ๊ะออกมาบอกเลยว่าชัยชนะที่มีเหนือคริสตัลพาเลซ 1-0 เนี่ยคือ3แต้มที่สังคังแล้วก็มีค่าที่สุดในฤดูกาลนี้ณเวลานี้เลยนั่นเองนะจ๊ะโดยประตูชัยมาจากเอเบรชีเอเซ่นะใช้กดยิงประตูทีมเก่าอัดลูกโทนลูกเดียวให้กับอาร์เซนอลชนะพาเลซไปเนี่ยนะแล้วก็ตอนนี้นำจ่าฝูงด้วยคะแนน 22 แต้มนะนำห่างบอร์นมัธอยู่ 4 คะแนนหลังจากผ่าน 9 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะพี่ต้าบอกแบบนี้ว่า แม่ต้านี่มีความสุขมากเลยนะต้าบอกลูกทีมเลยหลังจบเกมว่าชัยชนะเกมนี้นะมันเป็น3แต้มนะที่มากกว่านัดอื่นๆในฤดูกาลนี้เลยคืออะไรรู้ไหมเรารู้อยู่แล้วว่าเกมนี้มันยากนะลงเล่น3วันนัดหนึ่ง3วันนัดหนึ่งเนี่ยนะเรามีโอกาสครั้งใหญ่ในการจะหนีขึ้นไปในการเป็นจ่าฝูงและเก็บแต้มได้และนี่คือทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งในแง่ของระเบียบวินัยด้วยนะพาเลซพร้อมจะลงโทษเราแต่เรานี่แหละทำให้เกมของเรามันมั่นคงแล้วก็มีระเบียบวินัยสูงเหมือนกันเนี่ยนะสุดท้ายเราเก็บชัยชนะได้เกมรับของต้าเนี่ยนะทำให้ต้าภูมิใจมากๆเลยนะต้องให้เครดิตพวกเขาเพราะนั้นเนี่ยนะพาเลซเป็นทีมที่ดีเราเก็บ3แต้มสังคังและเก็บ clean sheet ได้เนี่ยมันสังคังสุดๆตามนั้นแฟนปืนเห็นด้วยหรือเปล่า ไปดูกันที่เสาของฮาลันกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะเออร์ลิงบราวน์ฮาลันนะหลังจากที่ใช้เสาของตัวเองเนี่ยยิงประตูและเสาตัวเองก็ไปชนกับเสาประตูในเกมที่วิลล่าชนะซิตี้ได้ 1-0 เนี่ยนะเล่นเอาเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตของรบสีฟ้าแมนซิตี้ออกมาบอกว่ากังวลเหลือเกินนะว่าฮาลันเนี่ยจะเจ็บหนักเจ็บยาวหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรมากนะจ๊ะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับป๋องแปงของฮาลันไว้แบบนี้เขาบอกว่า ก็หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมากนะเพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แล้วก็โอกาสในจังหวะนั้นเนี่ยมันก็น่ากังวลเหมือนกันว่าเขาจะเจ็บหนักหรือเปล่าก็ขอให้เขาไม่เป็นอะไรเยอะก็แล้วกันแต่เดี๋ยวเราจะเช็คกันอีกทีซึ่งเป๊ปก็ไม่ได้เช็คเองหรอกนะเดี๋ยวให้หมอก็เช็คแล้วกันหรือไม่ฮาลันเช็คของตัวเองแล้วกันไม่งั้นเช็คไปเช็คมาเดี๋ยวมันสู้มือขึ้นมาจะเป็นเรื่องเฮ้อันนี้เติมเพื่ออรรถรส <laughs> ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากเพราะช็อตนั้นเนี่ยนะโอ้โหพุ่งสไลด์เข้าไปเนี่ยจะดังตกกระจายเสียงดังปึ้งเสียงเสาดังแง่งคือแบบว่าโดนทั้งบอลโดนทั้งขาโดนทั้งไข่อะใช้คำนี้แล้วกันแหมเกือบจะเป็นลูกตีไข่แตกเลยนะซึ่งไข่จะแตกจริงๆหรือเปล่าที่เกือบไปเหมือนกันนะลูกนะทีนี้ไปดูที่กัปตันทีมของซิตี้บ้างการให้สัมภาษณ์ของแบร์นาร์โดซิลวาจะดำว่าแปลกๆมาตลอดทางเลยนะมันเป็นคนพูดอะไรแบบทื่อๆมาลื้อแบบหาแต่เรื่องอะนะงานไม่หานะจ๊ะล่าสุดออกมายอมรับเองเลยว่าเกมรับของซิตี้ฤดูกาลนี้ไม่ดีโดยเฉพาะในเกมที่แพ้วิลล่า 0-1 เมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก็รวมไปถึงการจัดระเบียบต่างๆนานาเนี่ยการ pressing ดีไม่พอ ให้สัมภาษณ์แบบนี้เว้ยแบร์นาร์โดบอกแบบนี้บอกว่า แปลว่าคอนเซปต์เกมรุกของเรามันดีแล้วล่ะนะแต่ว่าเรายิงประตูไม่ได้เมื่อเรามีโอกาสก็ พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็กดดันวิลล่าได้อยู่เพราะเขาไปตั้งรับลึกแล้วก็ดูจะเดือดร้อนกับเกมรุกของพวกเรานะแต่อีกด้านหนึ่งของเกมเกมรับของพวกเรานี่แหละมันแย่มากการ pressing การกดดันคู่ต่อสู้เราเลวร้ายเลยใช้คำนี้แล้วกันปะทะก็ช้าไปตลอดเลยนะเข้าไปช้ามันก็ทำให้วิลล่าเนี่ยผ่านเราไปได้ถ้าคุณ press ไม่ดีเนี่ยนะมันก็ลำบากการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกมันก็ยากนะและอีกทีมหนึ่งก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกใส่เราเหมือนกันทำให้เราต้องวิ่งเยอะมากนะพอเรา press ไม่ดีทีมก็เลยเล่นไม่ดีเอ้าดูพูดเข้าสิทีนี้ไปดูเอลกลาซิโก้กันหน่อยหลังจากเรอัลมาดริดของกุนซือมากคุณชายชาบีอลอนโซเลยจะเอาชนะลูกทีมของฮันซี่ฟลิกบาร์เซโลนาไปได้ 2-1 เนี่ยมันก็มีช็อตหลายช็อตที่เป็นดราม่าหนึ่งเรื่องคือช็อตที่เปลี่ยนตัวเวนิซุสจูเนียร์ในนาทีที่ 72 แล้วส่งโรดริโก กอยอัสลงไปเนี่ยนะทำให้ตัวรุกทีมชาติบราซิลเนี่ยไม่สบอารมณ์นะแล้วก็บอกเลยพูดอ่านปากเขามีคนอ่านปากว่าผมมีแล้วบอสผมมีแล้วนะนี่มัน5นัดใช่ไหมนะเปลี่ยนแต่ผมออกคนเดียวเงี้ยผมต้องไปจากทีมนี้แล้วมั้งถ้าไม่มีผมมันจะดีสักกว่าหรือเปล่าผมมีแล้วนะยั่วใส่ชาบีก็ยั่วเหมือนกันแต่ก็ต้องเก็บอาการเพราะว่าตอนนั้นกล้องถ่ายทอดสดเยอะมากเขาบอกว่าพอได้แล้ววินี่ไปนั่งพอได้แล้วหุบปากได้แล้วประมาณนี้วินิซุสก็ตอบโต้กลับมาว่ากูไม่หุบเหมือนแบบว่า fuck it อะใช้คำนี้แล้วกันนะก็เป็นเรื่องเป็นราวตรงไปห้องแต่งตัวก่อนจะกลับมานั่งที่มานั่งสำรองเนี่ยนักข่าวก็ไปถามชาบีชาบีก็ตอบแบบนี้บอกว่า ชาว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่อยากจะเสียโฟกัสไปกับเรื่องแบบนี้นะครับเกมของเรายอดเยี่ยมในเอลกลาซิโก้นะครับแล้วก็ โอ้ผิดดุดไปต้องดูทางนี้ แล้วก็ทีมของเราเนี่ยมี character มากมายนะครับเราจะมีความสุขกับชัยชนะวินนี่เองสร้างประโยชน์ให้กับทีมเราเยอะมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะไปคุยกันห้องแต่งตัวและมันไม่ใช่เรื่องสังคังนะครับเอาเป็นว่ามันก็เกิดขึ้นได้นะครับ อันนั้นคือกุนซือมากคุณชายอย่างชาบี อลอนโซก็บอกแบบนี้อ่ะรอดูแล้วกันว่าจะมีเรื่องมีราวตามมาหรือเปล่าแต่ส่วนตัวจะมองว่าวินิซิอุสพักหลังนี่ชักเอาไม่อยู่เหมือนกันนะทีนี้ไปดูช็อตดราม่าของลามีนยามาลกับเพื่อนร่วมทีมชาติสเปนอย่างดานี่กาบาคาวรุ่นพี่เนี่ยนะซึ่งจบเกมเนี่ยนะกาบาคาวก็เดินไปหายามาลแล้วมึงพูดอีกสิมึงพูดอีกพูดอีกมีปัญหากับวินิซิอุสจูเนียร์ด้วยหลังจากที่ก่อนเกมเนี่ยลามีนยามาลเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ไปพูดคุยกับเพื่อนเขาในไลฟ์สดหนึ่งแล้วก็ไปพูดประมาณว่าทีมของมึงเนี่ยนะแม่งชอบงองแงแล้วก็ปล้นชัยชนะแม่งเหมือนมาดริดเลยพูดกับเพื่อนตัวเองแบบสัพยอกเพื่อนแซวเพื่อนปรากฏว่าเป็นประเด็นขึ้นมาลามินยามาลเองก็เคยโพสต์บอกว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในทีมชุดที่ถล่มเอลกลาซิโก้ใส่มาดริดไป 4-0 อะไรแบบนั้นเนี่ยเล่นเอาทางฝั่งมาดริดเขาก็ไม่พอใจจบเกมก็หาเรื่องหาราวกันไปเนี่ยและหลังจากนั้นลามินยามาลเด็กยะลาก็ unfollow ดานี่กาบาคาวแบ็คขวาทีมชาติสเปนรุ่นพี่ไปเล่นเอาเฟรงกี้เดยองกัปตันทีมของบาร์เซโลนาเนี่ยก็มาบอกว่าดานี่กาบาคาวเนี่ยไม่น่ามาหาเรื่องเด็กเลยมีอะไรไปคุยกันนอกสนามทักไลน์ไปส่วนตัวทัก WhatsApp ไปหรือ inbox ไปก็ได้อะไรแบบนี้นะโดยเฟรงกี้เดินนั่งเดินยืนเดินนอนเดยองเนี่ยนะก็บอกว่าถ้าพี่กาบาคาวเนี่ยนะมองว่าไอเด็กยะลาเนี่ยมันทำอะไรไม่เหมาะก็แค่เรียกไปคุยส่วนตัวสิคุณเป็นเพื่อนร่วมชาติกันอยู่แล้วเนี่ยเล่นในทีมชาติด้วยกันไปทำแบบนั้นทำไมไอซีนดราม่าแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลยและลามีเนี่ยนะก็ไม่เคยพูดด้วยว่ามาดริดซื้อกรรมการนะลามีไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะยองมั่นใจแต่ว่าโอเคละอารมณ์ในเกมความรู้สึกของผู้เล่นมาดริดมันก็คงจะตอบสนองออกมาแต่มันรุนแรงเกินไปนั่นคือเฟรงกี้เดยองก็พยายามลดดีกรีความดราม่าระหว่างลามีนยามาลเด็กยะลากับดานี่กาบาคาวนะจ๊ะแต่ดูแล้วนะงานนี้จบไม่สวยไปดูกันที่เควินเดบรอยเด็กกระเทยกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะกองกลางตัวรุกทีมชาติเบลเยียมวัย34 ปีของนาโปลีเนี่ยนะไปอยู่นาโปลีเนี่ยเล่นไป11 นัดทุกรายการยิงไป4ประตูกับ2แอสซิสต์ภายใต้การทำงานกับอันโตนิโอคอนเต้ปัดโทเทรนเนอร์จอมโหดจอมยั่วเนี่ยนะแต่ล่าสุดกล้ามเนื้อต้นขาฉีกขาดซะอย่างนั้นแหละและคาดกันว่าจะไม่ลงสนามอีกตลอดปี 2025 ซึ่งเหลืออีก2เดือนและจะลามไปถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นู่นเลยนั่นเองนะจ๊ะหลังจากลงเล่นในเกมที่นาโปลีชนะอินเตอร์ 3-1 เนี่ยนะแต่เจ้าตัวมีการกล้ามเนื้อฉีกรุนแรงที่ต้นขาขวาแล้วก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปเนี่ยนะล่าสุดสกายอิตาเลียกับกาเซต้าเดโลสปอร์ตเนี่ยสื่อดังของอิตาลีเนี่ยก็รายงานตรงกันเลยว่าเดบรอยน์เด็กกระเทยต้องพักยาวถึงต้นปีหน้าจะกลับมาลงสนามได้น่าจะเป็นในช่วงมกราคมต่อกุมภาพันธ์นั่นเองนะจ๊ะเอาหายไวๆนะเควินเดบรอยน์เด็กกระเทยไปด้วยหนึ่งคนที่ตกงานเรียบร้อยนะเด้งดึงเป็นหมูเด้งเลยนะสำหรับอีกอร์ทูดอร์นะจ๊ะไม่ใช่2จูนะอันนี้ชื่อเขานามสกุลเขานะโดนปลดออกเรียบร้อยจากตำแหน่งกุนซือของมาลายยูเวนตุสหาชัยชนะไม่เจอ8เกมติดแม้จะเปิดฤดูกาลด้วยชัยชนะ3นัดหลังจากนั้น8นัดไม่ชนะใครเลยแพ้ตลอดด้วย3นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้ใน4นัดที่ผ่านมาทำให้ทูดอร์เนี่ยโดนเด้งดึงออกจากตำแหน่งไปเรียบร้อยนะโดยเบียงโคเนรี่นะจ๊ะให้ทูดอร์เนี่ยรับงานตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็พาทีมไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในซีซั่นนี้เนาะก็ต่อสัญญาไปถึง 2027 แต่ confirm เรียบร้อยว่าปลดกุนซือวัย 47 ปีออกแล้วจะแต่งตั้งมาซิโม บรัมบิลล่านะจ๊ะผู้ช่วยที่เป็นโค้ชของทีมเยาวชนเนี่ยขึ้นมาคุมทีมขัดตาทัพไปก่อนในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะและก็จะไปเจรจากุนซือคนใหม่ตอนนี้มี 2 ชื่อก็คือราฟาเอเล่ ปาลาดิโนนะจ๊ะแล้วก็ลูชาโน สปาเลติที่ว่างงานอยู่เนี่ยก็เตรียมจะเข้ามาเจรจาพูดคุยกับยูเวนตุสแล้วก็จะรับงานต้องรอดูว่าจะตกไปที่ใครนั่นเองนะโดยทูดอร์เนี่ยพาทีมยูเวนตุสลงสนามไป 24 นัดนับตั้งแต่รับงานต่อจากติโก้มอตต้านะจ๊ะและพาทีมชนะไปแค่ 10 เกมเท่านั้นเองนะไปดูเรื่องแปลกแต่จริงนะจ๊ะหลังจากที่โชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยอดีตกุนซือเฟเนบาเช่เคยฟาดงวงฟาดงาให้สัมภาษณ์จิกกัดจิกตีนะแล้วก็พูดถึงมุมมืดของฟุตบอลตุรกีว่าไม่น่ามาคุมทีมที่นี่เลยมีแต่การล็อกผลการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมมีมาเฟียลูกหนังจนต้องย้ายออกจากตุรกีแล้วมาคุมเบนฟิก้าในโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกทีมบ้านเกิดเองเนี่ยนะสมาพันธ์ฟุตบอลตุรกีเนี่ยก็เริ่มสอบสวนหลังจากมีมูลเล็กน้อยว่าผู้ตัดสินในลีกประเทศของเขาเนี่ยจำนวนกว่า 371 คนนะเปิดบัญชีเว็บพนันมี account ว่ะไว้จิ้มว่ะ และมีถึง 152 คนที่ปัจจุบันยังคงเล่นเว็บพนันอยู่นะโดยประธานสมาพันธ์ฟุตบอลตุรกีอย่างอิบราฮิมฮาซิโอมาโนกลูเนี่ยนะก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าตอนนี้เรามีผู้ตัดสิน 571 คนนะที่ทำงานในลีกมีตั้ง 371 คนที่มีบัญชีเว็บพนันครึ่งหนึ่งเนี่ย152 คนก็ยังเล่นพนันอย่างต่อเนื่องในจำนวนนั้นเนี่ยมีผู้ตัดสินในลีกสูงสุด 7 คนผู้ช่วยระดับเดียวกัน 15 คนรองลงไปเนี่ย36 คนแล้วก็ลีกรองเป็นผู้ช่วยอีก 64 คนมีข่าวมาเราไปเช็คมาแล้วผู้ตัดสินคนหนึ่งเล่นพนันไปเกิน 18,000 ครั้งและอีก42 คนเนี่ยก็เล่นแมตช์ฟุตบอลเกิน 1,000 เกมทีเนี้ยพวกเขาต้องชี้แจงต่อคณะกรรมการและจะต้องรับบทลงโทษตามที่กฎของสมาพันธ์ฟุตบอลตุรกีวางเอาไว้ซึ่งโทษแบนเนี่ยถ้าจับได้สอบสวนเรียบร้อยเนี่ยคือ 3 เดือนถึง 1 ปีนะและจะต้องเปลี่ยนแปลงด้วยนะสำหรับสมาพันธ์ฟุตบอลตุรกีนะจ๊ะเขาก็บอกอีกว่าฟุตบอลตุรกีต้องเปลี่ยนแปลงจะเริ่มทำความสะอาดหลังบ้านก่อนสัญญาเลยว่าจะตรวจสอบอย่างชัดแจ้งแล้วก็โปร่งใสนะไม่มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกันสโมสรและเหล่าผู้เล่นจะต้องโดนตรวจสอบซึ่งที่เราบอกเลยนะถ้าผู้ตัดสินยังเล่น300กว่าคนอย่างเงี้ยไปตรวจโค้ชสตาฟโค้ชผู้เล่นตุรกีซุปเปอร์ลีกนะเผลอๆเจอหลายพันเผลอๆเยอะกว่านั้นอ่ะ อ้าวรอดูเลยว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงกับเรื่องราวนี้แต่ว่ามูรินโญ่พูดไว้ไม่มีผิดนะปิดท้ายที่ข่าวดีของวงการฟุตบอลทีมชาติไทยทัพช้างศึกนะจ๊ะคอบอลคอช้างคอเดียวกันแบบนี้นะล่าสุดจูดสุนซับเบลนะจ๊ะกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษจากกริมสบี้ทาวน์เนี่ยนะก็ตัดสินใจตอบรับลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากที่มาดามแป้งคุณพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยเจรจามาตลอดปีที่ผ่านมาแล้วก็เตรียมจะจัดการเรื่องเอกสารทันทีเลยโดยแอนโทนีฮัดสันเนี่ยนะกุนซือทัพช้างศึกก็เห็นด้วยแล้วก็เป็นคนเสนอชื่อให้จูดสุนซับเบลเนี่ยเข้ามารับใช้ชาติทีมชาติไทยเนี่ยในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะจ๊ะ โดยจะอุ่นเครื่องเจอสิงคโปร์วันที่ 13 พฤศจิกายนนะ แล้วก็จะไปบุกเยือนศรีลังกาในเอเชียนคัพ 2017 รอบคัดเลือกนัดที่ 5 วันที่ 18 พฤศจิกายนนั่นเอง โดยจูดเบลเนี่ยอายุ 21 ปีแล้วป้าป๋าเนี่ยเป็นคนอังกฤษ แม่เป็นคนไทยนะจ๊ะ ก็สัญญาอาชีพสมัยแรกตอนนั้นถ้าจำมันได้เนี่ยในวัย 17 ปีเนี่ยโหคนไทยตื่นเต้นมากเมื่อ 4 ปีก่อน คือเซ็นกับฐานอากาศขารักแชมป์โลกเชลซีนะจ๊ะ แล้วก็ลงสนามประเดิมชุดใหญ่ด้วยในลีกครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยปี 23 ย้ายไปอยู่สเปอร์นะเล่นกับU21ก่อนจะย้ายไปอยู่กอร์โดบาในเซกุนดาดิวิชั่นของสเปนเขาแล้วก็ล่าสุดอยู่กับกริมสบี้ทาวน์ในลีกทูอังกฤษนะจ๊ะเล่นไปแล้ว 8 นัดทุกรายการ เจ้าตัวเนี่ยเคยติดเยาวชนทีมชาติอังกฤษชุด 15 ปีและชุด 19 ปีด้วยนะ แต่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นกองหน้าทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่สำหรับจูดสุนซับเบลนะจ๊ะรอติดตามฟอร์มกันเล่นนะ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะ ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะอีกหลอดทุกคนนะจ๊ะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะ เหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันนะจ๊ะก็อวยพรกันทุกครั้งเลย ขอให้เป็นสัปดาห์ที่เดี๋ยวพวกแกนะ สัปดาห์สุดท้ายเดือนตุลาคมแล้วเนาะอีก 2 เดือนเข้าสู่ปีใหม่แล้วเพราะนั้นช่วงเวลานี้ปลายปีแล้วมีอะไรที่ยังไม่ทำหรือมีอะไรที่ทำค้างคาอยู่ลุยไปขอให้สมหวังขอให้สำเร็จกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนใครอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆไม่ต้องรอปีใหม่หรอกเริ่มมันวันนี้เลยนะลงไม้ลงมือทำไปเลยคิดแล้วทำจะได้รู้ว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยจะดำเอาใจช่วยเสมอเลยนะใครที่กำลังเหนื่อยล้ากับเรื่องราวต่างๆในชีวิตเสริมกำลังหนุนใจให้อยู่เสมอเลยขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย